วันนี้จะมาแจกสูตร ลาบกุ้งสดน้ำปลาร้า อย่าลืมเตรียมกระดาษปากกาไว้ด้วยนะคะ เอาไว้จดสูตรจ้า ตามไปดูกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปจ้า
วันนี้จะใช้กุ้งครึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้นโดยการเด็ดหัวกุ้งออกให้หมดนะคะ แบบนี้ค่ะ ออกให้หมดทุกตัวเลย ต่อมาก็นำกุ้งมาดึงเส้นดำหลังกุ้งออกให้หมดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แกะเปลือกทุกตัวเลยนะคะ วันนี้เราจะดึงหางออกด้วยค่ะ ให้เหลือแต่ตัวกุ้งนะคะ หลังกุ้งก็จะไม่ผ่าค่ะ เสร็จแล้วก็นำกุ้งไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็มาใส่แป้งมันค่ะ ใส่4ช้อนโต๊ะไปเลยนะคะ แป้งมันจะทำให้กุ้งรัดตัวค่ะ เด้งกรอบตัวใส เกลือ1ช้อนชา แล้วก็โซดาครึ่งขวดนะคะ โซดากับเกลือจะทำให้กุ้งไม่คาวค่ะ เสร็จแล้วก็คนเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำไปแช่ช่องฟรีซไว้สัก30นาทีค่ะ ผ่านไป30นาทีแล้วค่ะ เรามาดูกุ้งที่เราไปฟรีซไว้นะคะ ตัวใสขึ้นมามากเลยค่ะ แป้งมันจะทำให้กุ้งเด้งกรอบใส เกลือกับโซดาจะทำให้กุ้งไม่คาวนะคะ นำไปล้างน้ำได้เลยค่ะ 3-4 น้ำหรือจนกว่าแป้งจะหมดนะคะ แล้วค่อยมาทำเครื่องลาบกันค่ะ เสร็จแล้วก็มาเรียงจัดใส่จานเลยจ้า สวยมาก เห็นไหมคะว่าสีกุ้งตัวใสมากเลยค่ะ เด้งๆกรอบๆหนึบๆลาบเราจะไม่เอากุ้งไปคนกับน้ำลาบนะคะ เราจะเอามาราดค่ะ ไปทำกันเลย เรามาทำเครื่องลาบกันเลยจ้า น้ำกระเทียมดอง1ช้อน น้ำปลาร้าต้ม2ช้อนค่ะ อันนี้ต้มเองนะคะ ถ้าบ้านไหนน้ำปลาร้าเค็มมากนะคะ ใส่ช้อนครึ่งไปก่อนค่ะ ชิมเอา ถ้าขาดเค็มแล้วค่อยเติมนะคะ
ปลาร้าแต่ละยี่ห้อความเค็มไม่เท่ากัน
ผักชี1ช้อน ต้นหอม1ช้อน พริกป่น1ช้อนนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มากค่ะ ข้าวคั่ว1ช้อน ตัดหวานด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ผงนัวนิดหน่อยค่ะ หอมแดง1ช้อน มะนาวแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบเปรี้ยวใส่เยอะได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนเลย มะนาวนี่ใส่เปลือกลงไปด้วยเลยนะคะ จะทำให้หอม ตอนตักราดค่อยเอาออกค่ะ อันนี้เอาเปลือกมะนาวออกแล้ว ราดเลยจ้า นี่ค่ะ ราดลงไปเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว กุ้งตัวใสๆ เอามาเรียงกันให้สวยงาม ดูน่ารับประทานมากเลยค่ะ กุ้งก็ไม่คาวเลยนะคะ รสชาติก็แซ่บ ถึงเครื่องถึงน้ำปลาร้ามากค่ะ นัวนัว ลองไปทำตามกันได้เลยค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ